สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็พบเจอกันนะครับ อีกหนึ่งคลิปหลังสลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับ วันที่หนึ่งสิงหาคม ผ่านมาหยกหยกสดสดร้อนๆนะครับ ก็เป็นไงบ้าง เอฟ ซี มีโชคมีลาภถูกกันบ้างไหมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ส่วนสูตรแอดนะครับ สรุปนะครับไม่เข้า แต่ก็ยังยังดียังดียังเข้าศูนย์ใน เอฟ ซี แอดเต็งหกศูนย์เน้นๆเลยมาเข้าห้าศูนย์เฉยนะครับ ก็ยังดีที่มีศูนย์ <laughs> นายังไม่แตกสักทีเดียวเนาะ เอฟ ซี เนาะแต่ส่วน เอฟ ซี นะครับอ่าถูกไม่ถูกยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันแอดก็ต้องขออภัยขอโทษขออภัยกันที่สูตรแอดนะครับ ไม่เข้าแต่บางสูตรก็เข้านะครับ ก็เข้าหลายสูตรอยู่สิบสี่สูตรเด็ดนะครับ ผิดสี่เข้าสิบนะครับ ก็ถือยังเข้าดีอยู่ แต่ว่าเวลาแอดมาสรุป จะสรุปไม่ถูกนะครับ ต้องขออภัย เอฟ ซี จริงๆ คลิปนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเวลาไม่ค่อยซ่านะครับ สูตรวิ่งรูด เอฟ ซี นะครับต้องยอมรับเลยว่าสูตรวิ่งรูดแอดนะครับหลุดเป็นงวดที่สองนะครับซ้ำกันเลย ซึ่งแอดก็ ไม่รู้จะพูดว่าไงนะครับ เพราะว่า เขาเริ่มมานานแล้วนะครับเนี่ยเริ่มแบบใบ เต็มใบเลยสองหน้านะครับ เต็มใบเลยสองหน้านะครับเนี่ย แอดก็เลยเรามาขึ้นหน้าใหม่นะครับ หน้าเก่าก็ผิดนะครับเนี่ยออกเก้าแปดศูนย์เอ้ยออกสามสองสี่สองหก ทำได้เก้าแปดศูนย์ผิดหนึ่งงวด งวดใหม่ล่าสุดนี่ครับ เนี่ยสิบหกเดือนเจ็ดหกแปด ตัวตั้งมาออก หนึ่งสิงหา ทำได้เจ็ดหกแปดนะครับ ไฟดับใช่ไหมเนี่ย ทำได้เจ็ดหกแปด เอฟ ซี นะครับ ออกนะครับเขียนออกก่อน แปด ห้า สอง ห้าศูนย์นะครับ ก็ผิดไป เอฟ ซี ผิด ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด เนาะ ต้องว่าไปตามผิดทีนี้มาไล่ดูกันเลยนะครับงวดใหม่ ที่ เอฟ ซี จะได้ชมกัน แอดจะไล่ย้อนหลังไปคร่าวๆนะครับจะไม่เอาจะไม่เอายาวเหยียดเดี๋ยว เอฟ ซี จะคอยกันนะครับเอาเน้นๆเน้นๆไปเลยตรวจทานแล้วก็มาดูก่อนเริ่มนะครับเริ่มแรก เริ่มแรกจากงวดวันที่ สองเดือนหนึ่ง เดี๋ยว จากวันที่สิบหกนะครับ ที่มา on air งวดแรก นะครับ วันแองวันแรกวันที่สิบหกเดือนเจ็ดหกเจ็ดนะครับโอ้ลืมไป หายแล้ว แอดก็จะไปอย่างเร็วโดยที่ไม่ได้ คิดหน้าคิดหลังอีกแล้วขออภัย เอฟ ซี ผิดพลาดบ่อยจังเลยหมู่นี้ นะแอดมีหลายเรื่องให้ต้องคิด สมองระเบอไปหมดเลยต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับเอานี่ เป็นคำเตือนนะครับคำเตือนก่อนที่จะไปยาวๆนะครับคำเตือนเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลยเสร็จสิ้นเรียบร้อยเอามาดูกันต่อนะครับ ก็นี่ครับ วิ่งรูดบนล่างนะครับจากสองตัวเป็นสามแล้วถ้าแอดปรับอีกทีน่าจะเป็นสี่หรือห้าตัวนะครับทีนี้ก็จะไม่มีสูตรวิ่งรูดให้เห็น แต่จะมีสูตรอื่นมามาทำเป็นวิ่งรูดแทนให้ เอฟ ซี นะครับไม่ต้องกลัวว่าสูตรวิ่งรูดแอดจะไม่มีนะครับแอดมีเยอะแยะมากมายหลายสูตรเดี๋ยวเอามาแทนกันได้นะครับแต่สูตรนี้ถ้าปรับเป็น สี่ตัวขึ้นไปก็จะไม่ใช่วิ่งรูดละนะครับสามตัวยังอยู่ในข่ายวิ่งรูดอยู่จริงๆสองตัวนะครับที่วิ่งรูดแต่แอดปรับมาเป็นสามตัวทีนี้ปรับสามตัวผิด นะครับหนึ่งงวดแล้วก็มาถูกงวดแล้วก็ผิดสองงวดติด เดี๋ยวก็มาดูกันนะงวดนี้งวดขอ เอฟ ซี งวดเดียวถ้าผิดสามงวดติดก็ ต้อง ยุบสูตรนี้ไปไม่ได้ยุบคือ เปลี่ยนเป็นสูตรอื่นนะครับวิ่งรูดจะหายไปนะครับจะเอาวิ่งรูดสูตรอื่นมาแทนใน เอฟ ซี เอาเข้าใจตามนี้นะครับบอกกล่าวกันมันมาดูเลย สิบหกเดือนอ๋อ ใช่ไหม อ๋อใช่อยู่เดือนปีหกเจ็ดนู่นนะครับเริ่มเริ่มแรกสิบหกเดือนหกหกเจ็ดนะครับสูตรที่ใช้คือใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยสามตัว ครั้งที่หนึ่งได้สกัดเท่าไรแล้วก็ลบหนึ่ง บวกสองนะครับตามนี้ นี่ยังสามตัวอยู่ใน เอฟ ซี มาดู งวดสิบหกนะครับเดือนหกหกเจ็ด รางวัลที่หนึ่งออกห้าหนึ่งแปดสามห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่ วัน เลขท้ายสองตัวสามหนึ่ง เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งคือสี่สองแปด ใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวนะครับ ก็ ก็ได้มา ห้าบวกแปดก็ได้สิบสามลบสองเหลือหนึ่ง บวกสองได้สี่ก็ออกห้าศูนย์สามแปดเก้านะครับเนี่ย ก็เข้าเลขสามไปบน ต่อมาหลักแสนคือสี่หลักหน่วยคือเก้า สี่บวกเก้าได้สิบสาม ลบหนึ่งเหลือสองบวกสองได้สี่เหมือนกันงวดแรกเลยออกสามสามหกสองหนึ่งเข้าทั้งบนและล่างงวดนี้ ต่อมานี่ครับ หลักแสนนะครับบวกหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็สามบวกหนึ่งได้สี่ลบหนึ่งและสามบวกสองได้ห้า สี่สามห้าออกศูนย์สี่หนึ่งสี่หกนะครับเนี่ยแรกก็จะไปเร็วๆนะครับ ทำได้สองหนึ่งสามออกสองแปดก็เข้าไปล่าง สี่สามห้าออกเก้าสี่ล่าง สี่สามห้าออกสามเจ็ดล่าง หกห้าเจ็ด เข้าหกห้าบนนะครับเข้าห้าเก้าล่าง ศูนย์เก้าหนึ่งเข้าศูนย์ล่างสองหนึ่งสามเข้าสามสองล่างเก้าแปดศูนย์ ออกสามแปดเข้าแปดล่างเจ็ดหกแปด ออกหกหนึ่งเข้าหกล่าง สองหนึ่งสาม เข้าสามบน สองหนึ่งสิบหน่วยล่างเต็มเต็ม ต่อมาศูนย์เก้าหนึ่งเข้าบนศูนย์เก้าออก แล้วก็เข้าล่างหนึ่งนะครับอีกหน้าหนึ่งครับอีกหน้าหนึ่ง ทำได้สามสองสี่ ออกสองสามล่างเข้าสิบหน่วยเต็ม ต่อมาทำได้เก้าแปดศูนย์ เข้าที่ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งเข้าหลักสิบหน่วย พับเบิลนะครับ ต่อมาศูนย์เก้าหนึ่งเข้าศูนย์ล่างออกห้าศูนย์นะครับ ต่อมาทำได้หกห้าเจ็ดออกห้าสี่นะครับเข้าล่างอีก ต่อมาเจ็ดหกแปดนะครับเข้าหกบน ต่อมาหกสองสามเอ้ยไม่ใช่สองหนึ่งสาม เข้าสามล่างนะครับ ต่อมาหนึ่งศูนย์สองเข้าสองบนนะครับ ต่อมาห้าสี่หกเข้าหกล่าง ต่อมาแปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดเก้า เข้าเก้าบนเข้าแปดเจ็ดสิบหน่วยล่างเต็มชุดนะครับ ต่อมาหนึ่งศูนย์สอง เข้าสองศูนย์สิบหน่วยล่างเต็มเต็มแถมสองบนด้วย ต่อมาสี่สามห้าเข้าสามหลักร้อยไม่เข้าถือว่าผิดนะครับ ต่อมาแปดเจ็ดเก้า เข้าเก้าหนึ่งนะครับก็เข้าล่างไป ต่อมาเก้าแปดศูนย์นะครับออกสามสองสี่สองหก ไม่เข้าเลยหลุดนะครับหลุดหมด ทีนี้มาดูงวดใหม่ล่าสุดนะครับงวดใหม่ล่าสุดนี่ เอฟ ซี นี่ครับ หลักแสนคือเลขสองหลักหน่วยเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งคือห้า สองบวกห้าได้เจ็ด ลบหนึ่งลบหกบวกสองได้แปดนะครับเจ็ดหกแปด ออกแปดห้าสองห้าศูนย์ไม่มีห้าไม่มีสองไม่มีศูนย์หลุดนะครับหลุด ทีนี้มาให้ เอฟ ซี ดูงวดใหม่เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน ครับออกวันที่หนึ่งสิงหาคม เดือนแปดนะครับ หกแปด หกแปด เลขที่ออก แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง แปดหนึ่งหนึ่ง แปด ห้า สองนะครับ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าสองห้า ห้าสองห้า ห้าสองห้านะครับเท่ากับ หลักแสน หลักหน่วยท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เอฟ ซี เส้นกัน เอฟ ซี เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยโอ้ยเล็บก็ไม่มีหยิบไม้บรรทัด เฮ้ย อุปสรรคเยอะจัง อ่ะ นี่ครับ ไว้ยาวก็ไม่ได้เล็บสองไว้สั้น อ้าวนะครับมาดู แปดบวกห้า เท่ากับสาม ลบหนึ่ง และสอง บวกสอง ได้สี่ ออกอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เอฟ ซี ขออีกงวดเดียว เอฟ ซี ขออีกงวดเดียวนะครับสูตรวิ่งรูดบนล่าง นะครับ ถ้างวดนี้ไม่เข้า ก็วิ่งรูดสูตรนี้ก็จะหายไปเหลือแต่สูตรธรรมดานะครับ สี่ตัวห้าตัวเดี๋ยวมาดูกันเนาะเพราะว่าเขาหลุดแล้วก็ต้องปรับนะครับ ปรับสูตร เนาะขออนุญาต เอฟ ซี งวดเดียวขออนุญาตขออนุญาตนะครับเพราะงวดนี้ แอดหมายมันปันมือว่าเขาจะมามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ เนี่ยสามกับสองเดี๋ยวมาดูทำไมแอดหมายสามกับสอง นะครับอ้าวมาดู ย้อนหลังกัน สามสองสี่มีกี่งวดนะครับ สามสองสี่มีกี่งวดมาดูก่อน นี่เจอเลยสามสองสี่ นะครับ ห้าศูนย์สามแปดเก้าเข้าสามนะครับตัวแรกเข้าบน ต่อมาสามสองสี่เหมือนเดิมเข้าสามสามหกสองหนึ่ง ก็เข้าสามบน ร้อยกับสิบแล้วเข้าสองล่าง หลักสิบ นะครับ มีไว้สามสองสี่นะครับไล่มา หมดมาดูหน้าใหม่ หน้าใหม่เจอเลยครับสามสองสี่นี่ นะครับ ออกเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามเต็มชุดเลยครับสามกับสอง ดังนั้นแอดมาร์คสามกับสองเป็นหลักสี่ยังไม่มาเลยนะครับมาดูอีกมีอีกไหม อ่า หมดนะครับหมด เล่มนี้ก็ หน้าใหม่ก็ไม่มีนะครับเนี่ยเหลืออันนี้ใหม่สุดสามสองสี่แอดหมายสามกับสองไว้นะครับ เน้นสอง เอฟ ซี เน้นสอง นะครับเน้นสอง มาหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เน้นสอง ส่วนจะมาสองล่างสองบนเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ แอดว่าสองยังติดอยู่นะครับสองยังติดอยู่ แอดว่างั้นนะครับสองยังติดอยู่ สองอะไรเดี๋ยวมาดูกันทั้งบนและล่าง ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ประมาณนี้เลย นี่คือสูตรวิ่งรูด บนล่างที่แอดขอแก้ตัว เอฟ ซี อีกงวดหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสูตรแม่อีกสองสูตรนะครับ แล้วก็จะมาทำ สามสูตรชนพิเศษคูณสองงวดนี้ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับ ชนที่ศูนย์ก็เข้าห้าศูนย์ไป แถมยังเข้าห้าสองบนอีกด้วยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทำสามสูตรชน รีวิวสูตรแม่ รีวิวสูตรแม่ให้ เอฟ ซี ครบสามสูตรก่อน ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งสูตรนะครับ วิ่งรูดบนล่างเหลือสองสูตรนะครับ เดี๋ยวคอยชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายท้ายสุด นะครับ สุดท้ายท้ายสุด เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้รอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม